โอ้ย เจ้ายังเคี้ยวได้อยู่บ่เม็ดมะขาม ผมเคยยำอยู่เด้เม็ดมะขามขั่วแหม ไปกองไว้ กองไฟ เอาเม็ดมะขามลงไปแล้วเคี่ยใส่ติบข้าวแหมครับ สุดสียำแดก เอาไปแช่น้ำแล้วจะมาเกี่ยมนะครับ แซ่บแซ่บเนาะ เอาไปแช่น้ำก่อนเด้อ ย่านแข้วหัก <laughs> แข็งเหลือเกินนะครับ คุณ JANE นะครับ สวัสดีแอดชัยนะครับ ตามมาฟังค่ะ กดแล้วค่ะ อุ๊ย ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ คุณอริญญานะครับ ฝันดีค่ะนะครับ น้องโอ๊ตนะครับผม คุณอ้วนจุงเบยนะครับ แอดเบล เลิฟเลิฟนะครับ คุณหนึ่งนะครับผม แอดนิด น้องนิดาเบาๆ นะครับ เบาอะไรหนอ นะครับ คุณนิดานะครับ แม่อริญญาคืนนี้ไปนอนฟังเพลงบ้านพี่ชลาอีกนะคะ นะครับ คุณ RAG นะครับ สาวดอยอยู่คำเมือง อ๋อ นะครับ คุณแมวดำนะครับ แม่อริญญาฝันดีค่ะนะครับ คุณ ATTAN นะครับ ที่พึ่งสุดท้าย มั่นใจได้เต็มร้อย คือนาง คือฟ้าขาว <laughs> ใช่ครับ นะฮะ ที่พึ่งสุดท้ายนะครับ ใช้นามว่าฟ้าขาวจริงครับ นะครับ <laughs> แอดน้องนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งก่อนทุกท่านนะ ข้อมูลที่ผมลงเกี่ยวกับหน่วย DSI หรือกองปราบหรือ CSA นะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานทั้งหมดที่เอาคลิปไปลงนะครับ แต่คลิปไปลงนั้นผมขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ ได้ขออนุญาตจากผู้ใหญ่แล้วว่า ผมขอเอาคลิปของหน่วยงาน หรือบทเพลงที่ลงวันนี้ หรือการฝึกฝนหรือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไปขอลงในคลิปไลฟ์สดหน่อยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้ตอบมาว่าอนุญาต แต่อย่าให้ ขอตัดบาง ท่านบอกว่าเขาขอให้เอาบางช่วงออกไปหน่อยแล้วกัน บอกได้ครับ ผมจะเอาเฉพาะเท่าที่ตัดเสร็จแล้วจะส่งไปให้ท่านพิจารณา ถ้าอนุญาตปุ๊บผมก็จะลงไลฟ์สด ก็จะลงในคลิปเลย ท่านบอกก็ได้นะครับ ที่ตัดมาแล้วถูกการขออนุญาตทั้งหมด